อะไรวะ
ท่านประธานโทษขอรับ
อะไรวะ
อ้างว่าเป็นเคยเก่าของใต้เท้าผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับมาจากออฟฟิศก็ยอมไปเดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่ ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า
แล้วไง
ก้าวผมก็เดินตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุมอยู่ที่นี่
เออดีแล้วว่าให้ออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับผม
รออยู่ใกล้ๆเผื่อข้าจะเรียกแล้วถ้าคุณรอมาบอกข้าด้วยนะ
ขอรับผม
ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
ฉันไม่สู้แน่ใจโอ้ยจะจำได้ครับคล้ายครับคา
ก็อย่างนั้นสิครับใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้วจะมาจดจำคนอย่างผมได้เช่นไร
เออรีบๆไปเถอะก็แกจำได้
ขอรับนายล้ำ พิชดี
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงสบายดีไหม
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการถึงจะล้มจะตายอะไร
แกแปลกไปมากแกดูแก่ไป
ขอรับผมรู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้เจอแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ15 ปีมาแล้ว
อย่างนั้นเชียวหรือ
แน่สิครับเมื่อก่อนยังเป็นหนุ่มอยู่เลย
ถูกละถูกละ
และผมก็ยังต้องไป เป็นโทษเสีย10 ปีไงล่ะครับ
เออสูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอพระเดชพระคุณ
แล้วแกไปทำอะไรเห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ
ถูกแล้วถูกแล้วทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลก
แต่แรกผมพยายามหา งานทำ เสมียนบัญชีก็ไม่สำเร็จ 55
เออในชั้นต้นๆเห็นจะลำบากแล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขาย กับ เจ๊ก 2-3 คนด้วยครับ
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีครับ
เอ๊ะอะไรเล่นอย่างเก่าอีกเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับ เปล่าขอรับอ้ายอย่างก่อคุณผิด มันไม่มีโอกาสอยู่เองถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้วเป็นข้อดีของแกที่ไม่มีโอกาส
ที่จริงถ้ามีโอกาสผมก็ไม่เล่นอีก
แล้วก็ทำยังไงล่ะฉันหวังว่าการที่นายทำนั้นมันจะไม่เป็นสิ่งผิดกฎหมายเพราะถ้างั้นแกคงไม่มานั่งเล่าให้ฉันฟังหรอก
อ๋อเจ้าคุณนี่ก็ยังช่างพูดเหมือนหนุ่มๆได้อีก เป็นการค้าขายครับ
ค่าอะไร
ฟินครับ
เออกำไรดีเหรอ
ชิบหายหมดตัวครับ
อ้าวทำไมอย่างนั้น
เขาจับได้เสียนะสิ เคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย
จริงพอดี
รอดตัวที่หมอความดีของผม แก้ว่าไม่รู้ไม่เห็นด้วย
เออก็จีนกินจีนงิกนั่นอะไรนะ
ติดตารางอยู่ที่พิษณุโลกครับ
ก็
วันนี้ร้อนจริงทำให้กระหายน้ำที่ลึก จบ
ไอ้ค้างไปหาโซดามาด้วยเถอะ
โซดาเปล่าแล้วครับ
ยาครีมโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำเหลืองๆไม่มีหรอก
ไม่
มันค่อยชื่นใจหน่อยนึง
มีไม่มีก็ไม่เห็นว่าจะควรกินเวลาร้อนๆอย่างนี้
ที่พิษณุโลกก็พอหา อะไรดื่มพอใช้เทียวครับ
ฉันเชื่อทีเดียวเออนี่แน่ฉันขอถามอะไรสักหน่อยเออแกมาหาฉันวันนี้นะมีธุระอะไรอย่าเกรงใจเลยเสียแรงก็เป็นเกินมาเก่าแก่
ผมมาก็ตั้งใจเยี่ยมเจ้าคุณนั่นอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่เราบ้าง
อ๋อ
เขาว่าเป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็สาวอายุ17แล้ว
อ๋อถูกครับแล้วเขาว่าเหมือนแม่เขาไม่ใช่ครับ
ก็เหมือน
ผมจะพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ว่าจะมีโอกาสได้พบเจอแม่เราอีกหรือเปล่า
หมายว่านะเจ้าคุณไม่เต็มใจพอ ผมพบอย่างนั้นเหรอ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามจริงก็ต้องตอบว่าไม่พบดีกว่า
ทำไมครับ
จะให้ฉันต้องอธิบายไปทำไมแกไม่ควรจะเข้าใจได้เองเลยทีเดียว
เข้าใจยังไงครับ
จะให้ฉันพูดตามตรงอีกเหรอ
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ที่ฉันไม่เต็มใจที่จะให้แกพบแม่เราก็เพราะแม่เราเป็นผู้ได้รับความอบรมอันดีสมควรแก่ผู้มีตระกูลควรหรือที่จะหล่อนจะคบค้าสมาคมกับคน
คนที่ทุกอย่างผมเหรอ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันต้องพูดคำระแคะระคายหูอย่างนี้
ทำไมในโลกนี้มีผมคนเดียวเหรอที่เคยติดคุก คนเหนือเคยติดคุกมาแล้ว
ทางที่จะต้องรับพระราชอาญามีหลายทาง บางคนก็พลาดอย่างโน้นบางคนก็พลาดอย่างนี้ความผิดที่คนก็ทำมันก็มีหลายชั้น
ครับ อย่างนั้นสิถึงฉันชอบโกงหลายชนิดฉันก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น คุณเอง จะได้ลอยหน้าเป็นพยานหรือ
ที่แกพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงหาว่าแกหมิ่นประมาทแต่ฉันน่ะเป็นคนที่รู้จักแกมาช้านานแล้วเพราะฉะนั้นจะให้อภัยได้
ขอพระเดชพระคุณ ผมเข้าใจดีแล้วถ้าฉ้อโกงเล็กน้อยจึงจะมีโทษโกงเป็นการใหญ่ไม่เป็นไร
แกยังเข้าใจผิดอยู่มากการที่คนได้รับพระราชอาญาคราวนึงแล้วไม่ใช่ว่าใครๆก็จะพากันรอคอยตลอดไม่มีการผงกหัวได้อีกไม่เช่นนั้นถ้าใคร ถ้าใครสำแดงให้ปรากฏว่ารู้สึกเข็ดหลาบเกรงพระราชอาญาละความประพฤติที่ชั่วประพฤติทางที่ดีแล้วก็คงจะ มีผู้รู้สึกสงสารสักคราววันหนึ่ง
เจ้าคุณจะพูดยังไงก็ได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกอย่างผมหรอก
ฉันขอถามหน่อยเถอะ ว่า ตั้งแต่แกพ้นโทษมาน่ะแล้วแกได้พยายามทำที่จะสำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้างว่าแกน่ะตั้งใจที่จะประพฤติตนในทางที่ดีควร
ผมจะพยายามหรือไม่พยายาม ก็ไม่มีใครปรารถนาอีนัง
อ๋อเพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกอย่างนั้นสิ
ฮ่าฮ่า เจ้าคุณต้องเข้าใจว่าผมรักชีวิตของผมเหมือนกัน ที่ผมจะให้ผมอดตายนั้นเหลือเกินหนัก ผมหาได้
เออ
ทางไหนผมก็เอาทางนั้น
เออแกอยากจะพบแม่เราทำไม
ผมไม่ได้เห็นหลอนแต่อายุ2 ปีเศษๆแล้ว ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณอรชิตไม่ใช่เหรอครับ
อย่างนั้น
จะแต่งเมื่อไหร่ครับ
ไม่แน่เห็นน่าจะเร็วๆนี้
ถ้ากำหนดวันแน่เมื่อไหร่ ได้เท้าโปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
อะไรแกจะมาด้วยหรือ หลีกตองให้เสียหน่อยตลอดเถอะ
ผมเห็นตัวควร ผมจะได้มารดน้ำด้วยครับ
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ๊ะ เจ้าคุณนี่ชอบกลจริงๆ ก็แม่ละออน่ะลูกผมแท้ๆ ไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่แกเพิ่งรู้สึกตัวแหละหรือว่าแม่เราเป็นลูกแกที่จริงฉันเองก็เกือบจะลืมไปเสียแล้วนะว่าแกเป็นพ่อของนางแม่เรา
จริง ผมมีความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน นี่แม่ละออไม่รู้เลยสิว่าผมเป็นพ่อ เห็นจะนึกเจ้าคุณเป็นพ่อกระมัง
เขารู้ว่าฉันเป็นแต่พ่อเลี้ยงเขาก็หรือมันไม่จริงเช่นนั้นล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดแท้ทีเดียวเมื่อจะตายหล่อนก็รู้สึกจึงได้มอบแม่รอไว้ให้เป็นลูกฉันขอฉันให้เลี้ยงดูให้สม่ำเสมอในไส้ฉันเอง ฉันก็ได้ตั้งใจทนุถนอมแม่รอเหมือนลูกในอกฉัน ฉันก็ได้ทำหน้าที่พ่อตลอดมาโหยหาความ เต็มใจจริงๆแม่รอเองก็คงเป็นพยานว่าฉันไม่ได้กระทำผิดเสียวาจาที่ฉันให้แก่แม่นวลเลย
จริงนะ ผมได้ประพฤติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
อยู่เกินเวลาเสียแล้วแม่รอมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาเลยไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าหน้าที่จะต้องมาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจานในธุรกิจต่างๆ
ฉันบอกแล้วว่าเขาจะมีเหย้ามีเยือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปมีบ้านเรือนของตัวเองแล้ว ผมจะต้องมาอยู่กับเขา เพื่อจะให้เขา กำลังแก่เขาบ้าง
เอ๊ะ นี่แกเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกคิดจะไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นได้ไง
ผมเป็นพ่อแม่ละออ ดู ก็มีบุตร บุญคุณคุณพอแล้ว
เอ๊ะ นี่แกจะขยายขึ้นว่าแกเป็นพ่อแม่เราอย่างนั้นเหรอ
ก็อย่างนั้นสิขอรับ
โธ่ นี่แกน่ะไม่มีความเมตตาลูกแกบ้างเลยทีเดียวเหรอ ถึงได้คิดทำร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น
คิดร้ายยังไง
นายทองคำเขาจะมาแต่งกับลูกสาวคนเช่นแกได้อยู่หรือ
แม่เราจริงแล้วก็ถึงผมจะเป็นคนเลวกว่าที่ผมเป็นอยู่ผมก็ไม่รังเกียจ
นายทองคำจะไม่รังเกียจคนอื่นก็คงต้องรังเกียจ ใครเขาจะมาคบค้าสมาคมได้อีกต่อไป ไปไหนข้างไหนเขาก็จะแลดูพูดซุบซิบกัน ถ้าไข่เขาเลี่ยงได้ เขาก็คงเลี่ยง แกจะมาทำให้แม่ลอเป็นหมาหัวเน่างั้นหรือ
เจ้าคุณผมจะต้องพูดตามตรง ผมน่ะหมดหนทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่นนอกจาก ที่อาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
อ๋อ นี่แน่แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่ละ ไม่มีเงินผมก็อดตายเท่านั้นเอง
ก็จะพูด กันเสียตรงๆเท่านั้นก็แล้วกัน เอาเถอะ ฉันให้แกเดี๋ยวนี้ก็ได้ เท่าไหร่ถึงจะพอ เอาไปสัก10 ชั่งก่อนพอไหม
ไม่รับประทาน
20 ชั่ง
ไม่รับประทาน
50 ชั่ง
พุทโธ เจ้าคุณ แต่ที่ผมชิบหายไปในเรื่องค้าฝิ่นนั้น ก็เกือบ100 ชั่งเขาไปแล้ว
เอา100 ชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณชิบหายหรอก
ช่างฉันเถอะ ขอแต่ให้แกรับเงิน100 ชั่งแล้วก็ไปเสียให้พ้นเถอะ
ถ้าหมดผมจะไปเอาที่ไหนอีกล่ะ ผมไม่โง่นะเจ้าคุณ ถ้าให้ผมไปอยู่เสียกับลูกสาวผม เงินก็จะไม่เสียมาก
เงินน่ะยังไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อและเสียดายความสุขของแม่เรามากกว่า
คุณจะให้ขายลูกผมอย่างนั้นเหรอ
จะเรียกว่ากระไรก็ตามเถอะ แต่ที่จริง ฉันตั้งใจจะซื้อความสุขให้แก่แม่เราเท่านั้น
ที่คุณ จะมาพรากพ่อกับลูกเสียเช่นนี้ คุณเห็นสมควรแล้วเหรอ
ฉันเห็นสมควรแล้ว ฉันจึงได้ประสงค์ที่จะทำแม่รอน่ะดีเกินที่จะเป็นลูกคนเช่นแกยังไง จะต้องได้เงินเท่าไหร่ว่ามา
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะพบลูกของผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบ จะเอาเงินเท่าไหร่จะให้
ผมไม่เอาเงินของคุณ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปให้พ้นบ้านฉันไป
ผมไม่ไปจะทำไม
นี่แน่แกอย่ามาทำอวดดีกับฉันไป
ผมไม่ไป
อย่าทำให้เกิดเรื่องเคืองมากขึ้นกว่านี้เลยประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไม
ฉันไม่อยากทำอะไรแกแต่ถ้าแกไม่ไปแล้วก็
แต่ทำไมผมแม่ทำเก่งจริง เจ้าคุณน่ะแก่แล้วนะครับ จะประพฤติเป็นเด็กไปได้
จริงฉันแก่จริงแต่ขอให้เข้าใจว่า แกสู้ฉันไม่ได้นะฉันได้เปรียบแกมาก กำลังฉันยังมีพอตัวกำลังแกน่ะมันอ่อนเสียแล้วเหล้ามันเข้าไปฆ่ากำลังแกเสียหมดแล้ว
ฮ่าฮ่า ช่างพูดจริง ยังไม่เบาบางลงกว่าเมื่อหนุ่มๆเลย
ยังไง จะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซากผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ถ้าไม่พูดดีๆไม่ชอบ ก็ต้องพูดกันอย่างเดรัจฉาน เอาเถอะเป็นไรก็เป็นไป ต้องเล่นงานเสียให้ลายทั้งตัว
อ่ะเจ้าคุณ จบ ใต้เท้าขอรับ แม่เราขึ้นกระไดมาแล้วขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าเคราะห์ดีจริงตกรกสิ
แหมคุณพ่ออะไรกันวันนี้ ลูกกะจะกลับให้ทันคุณพ่อกลับมา
พ่อได้เลิกงานเร็วหน่อยก็เลยรีบกลับมา
นั่นใครคะ
พ่อมาหาพ่อ
ฉันเป็นเกอเก่าของคุณพ่อ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงขอรับ
อ๋อ งั้นท่านก็ต้องเป็นคุณอาของดิฉัน
ฉันอยู่หัวเมืองเพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันไม่เคยเห็น
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันเห็นหล่อนครั้งก่อนนี้นะ อายุหล่อนได้2 ปีเท่านั้น
แหม ถ้างั้นคุณก็รู้จักแม่ของดิฉันสิคะ
ฉันรู้จักแม่ของหล่อนดีเลยทีเดียวล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ยิ่งดีใจที่ได้พบคุณ แล้วคุณพ่อของดิฉันที่ตายไปล่ะคะ รู้จักไหม
รู้จัก
ถ้าอย่างนั้นก็ดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่เคยเห็นหน้า เคยเห็นแต่ในรูปที่ ตั้งอยู่ในห้องของคุณแม่ รูปร่างสูง หน้าอกกว้าง ดิฉันชอบหน้าเสียจริงๆ ช่างดูเป็นคนซื่อ ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่เชื่อจริงๆเลยเชียว จริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายเป็นคนไม่ดี ล่ะก็หล่อนเป็นไป ไม่ยอมเชื่อเลยทีเดียว
ดิฉันจะเชื่อได้ยังไงคะ ในรูปดูเป็นคนดีขนาดนั้น คุณพ่อบอก เรื่องที่ดิฉันจะแต่งงานหรือยังคะ
บอกแล้วฉันยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉันต้องรีบกลับล่ะ
โห จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้หรอคะ
ฉันจะขอติตองดูก่อนแต่ยังไงยังไงก็ดี ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงต้อง ตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
รับพรค่ะ งั้นดิฉันเข้าเรือนก่อนนะคะ คุณพ่อคะ คุณพ่อต้องพูดให้คุณอาไปรดน้ำดิฉันให้ได้นะคะ
เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกของผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมเพิ่งรู้ความจริงเดี๋ยวนี้เอง
ก็ทำ
หล่อนได้เขียนรูปของพ่อหล่อนขึ้นไว้ในใจเป็นคนดีไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย นี่แน่ครับ แหวนวงนี้ ของแม่นวลผมได้ติดตัวไปด้วยสิ่งเดียวเท่านี้แหละ เจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานของแม่ละออ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนนี้แก่เขาบอกว่า เป็นของรับไหว้ของผมส่งมาแทนตัว
ได้สิเพื่อนเอ๋ยฉันจะจัดการตามแกสั่งอย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่างครับ
อะไรว่ามาเถอะฉันไม่ขัดเลย
อย่าได้ บอกความจริงแก่แม่เราเลย ให้เขาคงนับถือรูปนั้น ของผมอันเก่านั้นว่าเป็นพ่อเขา และให้นับถือตัวผมเป็นเหมือนอา
เอาเถอะฉันจะทำตามแกประสงค์
ผมลาทีพรุ่งนี้เช้าผมจะกลับพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้มั่งสิ เอานี่แน่มีสัก300-400ได้อยู่เอาไปใช้ก่อนเถอะต้องการอีกถึงค่อยมาบอกให้ฉันทราบ
เจ้าคุณผม
อ้าย ไม่รับไม่ได้ไม่รับโกรธกันเชียว
จะไม่ลืมพระเดชพระคุณ ใต้เท้าจนตายเลยทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
อย่าพูดให้มากนักเลยเงินใส่กระเป๋าเสียเถอะแล้วก็คิดหาทางทำมาหากินต่อไปนะ
ขอรับผมจะตั้งใจทำมาหากิน ในทางอันชอบธรรมจริงๆทีเดียว
เออเออตั้งใจไว้ให้ดีเถอะ นึกถึงแม่รอบ้างนะ
ผมจะไม่ลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายเลยทีเดียว
เอาเถอะอย่าวิตกเลย แม่ลออฉันคงจะรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมลาเจ้าคุณพี่
ใต้เท้าขอรับแม่ละออขึ้นกระไดมาแล้วขอรับ
ไอ้บอสพูด
ใต้เท้าขอรับ แม่ละออขึ้นกระไดมาแล้วขอรับ